มอร์นิ่งครับ ฝนตกมากเลยวันนี้ ตกได้ตกไปนะครับ กาแฟหอมๆก็ยังต้มได้นะครับ เดี๋ยวรอกาแฟขึ้นมาพร้อมกันนะครับ เตาแก๊สยกไปไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆสบายมาแล้วครับ วันนี้กาแฟออกเร็วนะครับ ทิปปิก้าหอมๆจากโบลาเวนเลยครับ อากาศ ฝนๆกาแฟหอมๆทิปปิก้านี่ยังหอมเลยครับ ไม่รู้จะตกอีกกี่วันนะครับ เมื่อวานก็ไม่มีแดดปล่อยๆตกๆหยุดๆทั้งวัน เช้านี้ก็ถล่มมา โอเคครับ ดื่มกาแฟ ไปดื่มกาแฟก่อนนะครับเพื่อนๆ